ที่จังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม นะครับได้จัดครูทหารพันธุ์ดีครับนำเด็กนักเรียนปลูกผักสวนครัวเพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลครับ ที่แปลงปลูกผักโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงเรียนบ้านศพปืนตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสามจัดชุดครูทหารพันดีกองร้อยทหารพรานที่สามสามศูนย์ห้าร่วมกับคณะครูและนักเรียนร่วมกันปลูกพันธุ์ผักสวนครัวกินเองเพื่อเป็นการฝึกสอนให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้และสร้างโอกาสให้แก่เด็กนักเรียนได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยมีคุณค่าทางโภชนาการ
สำหรับพันธุ์ผักสวนครัวที่นำมาปลูกในครั้งนี้นะคะ ก็ได้แก่มะเขือเทศ ผักกาด และผักสลัดค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนไปขยายผลต่อยอดให้คุณพ่อคุณแม่ ปลูกผักปลอดภัยนำมาบริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่าย ที่เหลือก็นำออกจำหน่ายเป็นรายได้ของครัวเรือนและก็หมู่บ้านได้อีกด้วยนะคะ